เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดวิวคลิปเรียว IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้ง่ายเลยนะครับผมก่อนอื่นนะเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมเป็นคำว่า hmm.com แบบนี้เนาะอ่ะก็พอพิมพ์ค้นหากันไปได้แล้วเราก็กดค้นหากันไปได้เลยครับผม แล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามผมมาได้แบบนี้แล้วนะผมก็จะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์แล้วผมเว็บไซต์แบบนี้เนาะเป็นเว็บไซต์ hmm.com ลงหน้าต่างเนาะอ่ะแล้วในเว็บก็จะมีให้เราลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันได้เลยนะ อ่ะเรากดสมัครกันมาแล้วจะมีเราได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะติ๊กตัวนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือใครที่มีบัญชีหรือตรงลงชื่อใช้งานก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้นะผมเรากดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะอ่ะก็กดตรงง่ายๆลงตรงนี้เลยผมง่ายๆเนาะอ่ะแล้วพอเราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาแล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีทั้งหมดหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถเข้ามาแล้วก็มาเริ่มทำการกันได้แล้วก็จะมีเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาทำการกันได้เนาะหรือใครที่ไม่มีเงินในส่วนตรงนี้จะเติมเงินก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้กันได้เดี๋ยวเขาไปเติมเงินเนาะอ่ะแล้วกดมาที่เติมเงินเนาะผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้เนาะกดเข้ามาง่ายๆแล้วผมเราจะมีช่องทางการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยผมกับเราสามารถกดนะผมเพื่อมาเลือกทำการเติมเงินกันได้เนาะเรากดดูได้เลยเนาะอ่ะเรากดเข้ามาเลือกดูกันแล้วนะผมในช่องทางการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถเข้ามาแล้วก็เลือกทำการเติมได้เนาะจะมีทั้งสแกน QR Code ผมทูนี่ Wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมตีช่องทางให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกทำการเติมเงินกันได้เนาะสะดวกสนใจช่องทางไหนก็เลือกกันไปได้เลยนะผมสี่ช่องทางนี้อ่ะแล้วพอเราเติมเงินกันไปได้แล้วทีนี้เรากดกลับกันมาที่หน้าต่างเดิมของเรากันได้ผมเรากดกลับกันมาเนาะแล้วเรากลับกันมาที่หน้าต่างเดิมของเรากันแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราการจะทำการกันผมเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่เนาะ อ่ะเรากดมาเลือกที่หมวดหมู่แล้วผมหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราเลือกทำการกันผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราทำการแล้วเราก็เลือกไปได้เลยผมปั๊มยอดวิวคลิปเรียว IG แล้วผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนาะผมก็เลือกไปอ่ะก็แบบนี้เลยผม อ่ะแล้วพอเราเลือกหมวดหมู่ไปได้แล้วผมก็ได้มีบริการให้กับเราได้มาเลือกกันต่อผมเราก็เลือกกันดูที่บริการเนาะบริการก็มีแบบนี้เลยผมหลังจากนี้เราก็เลือกกันไปได้เลยผมจะเลือกไปแนกนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมก็กดไปอ่ะแล้วพอเราเลือกไปได้แล้วผมทั้งหมดหมู่บริการก็มีคำอธิบายให้บอกเราแบบนี้ให้เราได้อ่านแล้วก็จะเพิ่มเติมกันได้ด้วยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะผมแล้วหลังจากการสั่งซื้อหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการไปผมจะใครที่เข้าใจอยู่แล้วเนาะหลังจากเลือกหมวดหมู่และบริการมาแล้วผมคราวนี้ให้เรากลับมาที่อ่ะคลิปเรียว IG ของเรากันนะผมจะเลือกเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะก็ให้มาคัดลอกลิงก์นะผมของคลิปเรียวเรา อ่ะแล้วพอเราลิงก์ของคลิปเรียววิดีโอ IG เรามากันแล้วผมทีนี้ก็ลิงก์มาวาง อ่ะแล้วพอเราวางลิงก์ไปได้แล้วแบบนี้เราก็ใส่จำนวนนะผมที่เราต้องการจะปั๊มไปเนาะ ใส่ทั้งลิงก์ก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับผม พอเราสั่งซื้อไปแล้วก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกคำสั่งซื้อของเราแบบนี้ด้วยนะผมเป็นตัวสีเขียวแจ้งมาบอกแบบนี้เลยเนาะง่ายๆเท่านี้ก็เป็นการสั่งซื้อได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ตามแบบนี้เลยนะผมและหลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์ผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยผมเป็นประวัติการสั่งซื้อกับเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ดูกันได้เนาะเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อจะเป็นการแจ้งบอกออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราสามารถที่จะดูกันได้ด้วยผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างเราได้ทำการไปสักครู่นี้ก็มีการแจ้งบอกสถานะว่าเราดำเนินกำลังดำเนินการแล้วผมทีนี้ก็เรารอกันไปก่อนสักครู่แล้วผมไม่ต้องใจร้อนเลยรีบๆเลยมากมายเลยเนาะเดี๋ยวเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เรานะผมแค่นี้ก็รอกันไปก่อนเนาะ อ่ะหรือว่าในระหว่างนี้ที่เรารอออเดอร์ของเรากันอยู่นะผมหากว่าเกิดมีใครสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์นะผมอยากจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมเนาะเราก็สามารถกดมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมคำที่บริการทั้งหมดเนาะ เรากดมาที่บริการทั้งหมดแล้วในส่วนบริการทั้งหมดหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราได้สามารถกดเข้ามาแล้วก็มาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันมากมายในทางเว็บไซต์ได้เนาะแล้วก็จะมีรายละเอียดของบริการที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วมากดดูได้เนาะสนใจบริการอันไหนแล้วอยากดูรายละเอียดอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ดูกันได้เลยผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้นะครับผม แล้วนี่ตรงนี้นะผมในส่วนตรงนี้เนาะใครที่ระหว่างดูออเดอร์อะไรกันอยู่แล้วผมแล้วเกิดมีใครมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้อไปผมอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเนาะเราก็สามารถจะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้มันจะคำว่าตั๋วเนาะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราได้กดเข้ามากันได้ แล้วกดเข้ามากันได้ที่ตั๋วแล้วผมในส่วนตั๋วหน้าต่างอะไรเป็นอย่างนี้เลยแล้วผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็แจ้งปัญหาแอดมินได้ง่ายๆเนาะเพียงกดเข้ามาแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ว่าอะไรตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหานะผมพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเรากดส่งตั๋วเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้เลยผมแบบนี้เลยเนาะใครเกิดปัญหาอะไรไงก็เข้ามากันได้เลยผมตามแบบนี้เลยนะอ่ะ ผม หรือว่าใครที่ไม่มีปัญหาอะไรนะผมในการใช้งานเนาะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีแต่ผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเนาะใช้ไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูผมแล้วก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้เดี๋ยวเขาแนะนำเพื่อนเนาะ เรากดเข้ามากันได้ที่การแนะนำเพื่อนผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนจะเป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้เนาะง่ายๆเลยนะผมเพียงกดเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ผมไปส่งให้เพื่อนในคนรู้จักของเราผมคราวนี้นะผมพอเพื่อนหรือคนรู้จักของเราเห็นลิงก์นะผมแล้วกดเข้ามาในลิงก์ก็จะเป็นการเด้งเข้ามาในเว็บไซต์ได้ทันทีตามที่เราต้องการอยากจะแนะนำเลยเนาะทีนี้เราอยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราใช้บริการอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะแนะนำกันได้เลยนะผมหรือว่าอยากจะลองให้เขามาในเว็บไซต์เฉยๆเพื่อมาทำการตามแล้วแต่เขาเราก็ได้เลยนะผมตามแบบนี้เนาะอ่ะเราก็ดูอะไรกันไปมากแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดวิวคลิปเรียวจีของเรากันดีกว่าเนาะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วผมจะลองรีหน้าจอดูเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียว IG ของเราก็ได้เพิ่มมากับที่รถแบบนี้แล้วเนาะก็ง่ายเพียงเท่านี้เลยนะผมส่วนขั้นตอนการทำเนาะใครสนใจอยากจะทำตามก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายแล้วผมกับเว็บไซต์ hm.com เนาะเดี๋ยวใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะผมไปกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำตามตามที่ผมบอกไปได้เลยเนาะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยผมเพียงเลือกหมวดหมู่และบริการตามไปที่ผมบอกนะผมหรือว่าที่เราต้องการเนาะกดสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมไม่ต้องใจร้อนหรือเร่งรีบอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวยอดก็กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นให้หรือว่าขึ้นให้เสร็จในทันทีก็เป็นไปได้เนาะอ่ะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะผมสำหรับวันนี้เนาะถ้าผมว่าพูดก็ต้องขอจบคลิปด้วยนะผมอ่ะเท่านี้เลยเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือติดขัดอะไรมากไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าผมพูดอะไรก็เข้าใจกันอยู่แล้วผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมที่รับชมเนาะก็เป็นว่าก็ต้องขอบคุณนะครับ